มีแต่ที่น่าไปเที่ยวทั้งนั้นเลย เรายังไม่ได้ไปไหนอีกนะ เอ๊ะ อีกหลายจังหวัดเลย ใต้ก็น่าไป แต่เหนือก็น่าไป น่าไปทุกภาคเลย แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ไปที่ไหนดีนะ
น่าไปเที่ยวเหนือกันไหม ไปดูทะเลหมอกสีชมพูกัน
ไปสิแก กำลังอยากไปอยู่พอดีเลย เห็นเขาบอกสวยมาก
ใช่ อยู่ที่ดอยอินทนนท์สวยอลังการ มีไม่กี่วันต่อปีเองนะ
ไปกัน เดี๋ยวจองตั๋วเลย
เจอกันแน่ทะเลหมอกสีชมพู ไปเที่ยวเหนือกันไหมครับ ฮะ ฮะ กันตกใจหมดเลย กันอะไรกัน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย โห ดอกไม้สวยจัง กันแปลกตาจริงๆที่นี่ ไปเดินสำรวจเพิ่มดีกว่า นี่หมู่บ้านกลางหุบเขานี่นา บรรยากาศดีจริงๆเลย เดินเล่นสบาย นั่นบ้านไม้ตกแต่งน่ารัก ร้านกาแฟก็น่าแวะ สัมผัสถึงความเรียบง่ายของวิถีชาวบ้าน เริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเลย อ่า เจ้าเหมียวนี่นา
สวัสดีสุขใจ ไปเที่ยวทะเลหมอกสีชมพูกัน
หู ดีเลย
ฉันชื่อภูผา จะคอยนำทางให้
ภูผารอด้วย กันเดินในนี้โอบล้อมด้วยธรรมชาติดีจริงๆ อย่างที่เขาบอกกันว่าสัมผัสได้ถึงพลังธรรมชาติ
สุขใจทางนี้ ที่นี่คือสวนดอกไม้ ดอกไม้จะเปลี่ยนสีตามจังหวะหัวใจ งดงามมากเลยล่ะ
มาเล่นพารามอเตอร์ชมหมอกกันไหมครับ มาชมความงามดอกพญาเสือโคร่งกันนะครับ บานสะพรั่งเต็มภูเขา สีชมพูสดใสรออยู่ครับ วาดด้วยมือทุกคันเลย สวยจัง
เรากำลังจะลงจอดที่เชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านนั่งประจำที่ และคาดเข็มขัดนิรภัย เตรียมตัวสัมผัสเมืองแห่งขุนเขา และสายหมอกอันงดงาม
เย่ ได้มาเห็นทะเลหมอกสีชมพูกับตาแล้ว สวยมากจริง ๆ ธรรมชาตินี่ช่างมหัศจรรย์จริง ๆ
มันยังมีสถานที่มหัศจรรย์รออยู่อีกมาก การเดินทางที่แท้จริง เริ่มจากหัวใจ